สวัสดีครับ ผมบุ๊กนะครับ จากไฟล์ป้ายรายปีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแตกไฟล์ เอาไฟล์ออกมาจาก Microsoft Word ที่ลูกค้าแนบไฟล์เป็นไฟล์ประมาณนี้ฮะมาให้เราทำงานเนาะถ้าภาพสองภาพนี้ไม่เป็นไรครับ เรายังพอสามารถคลิกขวาแล้วเลือก Save Picture As แล้วก็ตั้งชื่อภาพเป็นตามที่เราต้องการได้แต่คราวนี้ ถ้ามันมีอยู่เยอะๆหนึ่งไฟล์ Microsoft Word เป็นร้อยๆภาพอย่างเงี้ย ถ้ามานั่งเซฟอยู่เราก็อาจจะเสียเวลาเนาะ จริงๆใช้คำว่าปวดหัวก็น่าจะได้โอเค เรามาดูกันครับว่าทำยังไงบ้าง ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกเรามาที่ตัว เดี๋ยวนะโอเค เรามาที่โฟลเดอร์ที่เก็บงานก่อนนะครับ เก็บงาน ตัวนี้ชื่องานว่า head.docx h1 h1 โอ้สำเนียงอาจจะไม่ได้เนาะคลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ตัวไฟล์ แล้วเลือกคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วคลิกขวาอีกทีหนึ่งเลือกวางอ๋อมีเสียงรถยนต์ด้วย ต้องขออภัยนะครับ อัดกันสดๆ เล่นกันที่บ้าน กลัวว่าจะไม่ทันเวลา เพราะว่าเจอลูกค้าหลายๆท่านสมาชิกไฟล์ป้ายรายปีหลายๆท่านถามมาเนาะ มีอยู่ 2-3 ท่านแหละ ถ้าพอจะเป็นประโยชน์ผมก็ยินดีครับ คราวนี้เรามาดู head.docx h1 นะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าสำเนาด้วย ขอให้ทุกท่านมาตรงนี้ก่อนนะครับ มันจะอยู่ที่ไฟล์ แล้วก็เลือก Option นะครับ มาที่มุมมอง ผมเจอเมนูไทยของ Windows 10 แล้วผมปวดหัวมาก ให้ท่านหาไอ้ตัวนี้นะมันจะมีให้ทุกท่านหาคำว่าแสดงอะไรอะนามสกุลไฟล์อะไรประมาณนี้ครับ มันจะอยู่ตรงนี้แถบมุมมองนี่แหละ เดี๋ยวผมงงกับภาษาไทย ผมหาเจอแล้วหนหนึ่งตอนนี้ก็งงๆกันอยู่ ก็คือวิธีการเราก็คือเปลี่ยนชื่อครับ เปลี่ยนเลือกชื่อเดิมก็ได้ แต่ว่าสำคัญคือเราจะเปลี่ยนนามสกุล ในตอนนี้ผมจะเป็นโฟลเดอร์หัวแล้วกันเป็นตั้งคำว่าหัวแล้วก็ .zip นะครับ เป็นนามสกุล zip หรือไม่ก็ rar นะครับ rar ผมเอาทำเป็น RAR แล้วกัน ดูยากดี พอกด Enter หนหนึ่งแล้วมันจะถามว่าจะเปลี่ยนไหมก็ใช่ครับ ใช่ มันจะได้ไฟล์ที่เป็นหัวขึ้นมาตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็ใช้ไฟล์เนี่ยครับ คลิกขวาแล้วเลือกแยกไฟล์ลงไปที่ แล้วก็เป็นชื่อโฟลเดอร์ไปเลยนะครับ โฟลเดอร์หัว มาแล้วครับ โฟลเดอร์หัวเนาะเราคลิกเข้ามา เรามาดูที่โฟลเดอร์ย่อยนะครับ Word แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ย่อย Media Media ตัวนี้จะเป็นภาพทั้งหมดที่อยู่ในไฟล์ Microsoft Word แตกออกมาแล้วเรียบร้อย การใช้งานของเราก็เอาไปไว้ที่ที่เหมาะสมที่เราจะใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ ในกรณีนี้ผมตัดนะ ตัดเสร็จแล้วออกมาไว้ที่ด้านนอก นอกสุดของโฟลเดอร์หัว เสร็จแล้ววางนะครับ เสร็จแล้ว paste หรือวาง คราวนี้ผมจะลบไอ้พวกนี้ทิ้งไปได้เลย ลบทิ้งไป การใช้งานแล้วก็ง่ายๆครับ ลากตัวนี้มา เสร็จแล้วมาลากลงใน Microsoft Word เอ้ย ใน PowerPoint ไม่ใช่สิ ใน Photoshop ได้เลย ก็ต้องขออภัยครับทำไฟล์เวลาตอนเย็นทุ่มครึ่งกว่าๆเนาะเวลาที่เราจะขยายตามสัดส่วนเนี่ย ถ้าอยากรักษาสัดส่วนภาพเราก็กด Shift ไปด้วยนะครับ กด Shift แล้วก็คลิกที่มุมด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็กด Shift ค้างแล้วก็คลิกซ้ายลากขึ้นมาได้เลย แต่นี่มือผมไม่ว่าง มือหนึ่งผมจับไมค์ที่อัดเสียงนี่อยู่ ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อน โอเค เสร็จแล้วมาดูว่าเราจะทำอะไรให้ไฟล์นี้ได้ง่าย ๆบ้างนะครับ หนูน้อยภาพพวกนี้ผมออกแบบเสร็จแล้วเนาะ มันมีทั้งเวกเตอร์ทั้งเป็นภาพจริง <coughs> เวลาที่ทำงานกับตัวเนื้อหามากๆเนี่ยผมแนะนำทุกท่านให้ทำเป็นนี่นะครับทำเป็นกรุ๊ปไว้เนาะวิธีการก็คือ พอเราลากภาพเข้ามาเยอะๆ มีภาพเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะครับ อย่างผมจะทำเริ่มที่ image 29 อยู่บนสุดนะ พอกด enter ไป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 จนครบ คราวนี้ผมจะมาเลือกที่ตัวด้านบนนี้นะครับ กดชิปค้าง เสร็จแล้วก็กดมาที่ layer 29 นะครับ ก็มากดตรงโฟลเดอร์นี้ได้เลยทำเป็นกรุ๊ปไว้นะครับทำกรุ๊ปไว้แล้วก็เลือกสีตามต้องการ ในกรณีนี้ผมจะใช้ประมาณสีแดงแล้วกัน สีแดง เวลาเราใช้งานเราก็มาดู ตัวนี้ จะย่อขยายอะไรตรงนี้ก็กด Ctrl T นะครับ ขยายมันได้เลย ข้อดีของมันก็คือ ถ้าเราทำเป็นกลุ่มไว้เงี้ย เราจะดูได้ง่ายว่า เนี้ยคือหัวข้อเนี้ย พวกเนี้ยอยู่ด้วยกันนะอะไรประมาณเนี้ยครับผม ก็ไม่ใช้งานก็คลิกลากลงไป ทิ้งได้เลย ตรง อย่างตัวเนี้ย ตรง head text สิ อันเนี้ยผมก็ใช้กรุ๊ปไว้เหมือนกันนะ กรุ๊ปเสร็จปุ๊บ มันก็ง่ายครับ ง่ายในการทำงาน ในการย้าย ในการใช้งาน สมมติคุณเอาตัวนี้มาใช้ที่ไฟล์อื่น ผมก็ลากลงมาอย่างนี้ได้เลย นะครับ มันก็จะเป็น กรุ๊ปอยู่เหมือนเดิม เราปิดเปิดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นหนูน้อยที่ผมย้ายมาจากตัวนี้แหละ หนูน้อย ถ้าจะเปลี่ยนกัน เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนสีอะไรเงี้ย เราก็คลิกเข้ามาในกรุ๊ปตัวนี้ได้เลย อย่างผมจะเปลี่ยนตัวสีเขียวเงี้ย ผมก็ดับเบิลคลิกตรงนี้นะครับ ดูเมาส์ผมดีๆนะ จุดที่เมาส์ผมอยู่นะ แล้วก็ มาเลือกสี ตามต้องการ โอเค ประมาณนี้นะครับ ในการใช้งาน แตกไฟล์แบบนี้เร็วครับ เร็วดี ผมไปเจอในเว็บหนึ่ง ก็เลยเอามาถ่ายทอดมาแบ่งปัน ทุกๆท่านที่ ทำงานออกแบบทำป้ายทำโปสเตอร์นะครับ เพื่อความรวดเร็วกันเนาะ ไม่กักหรอกครับ ถ้า ท่านติดขัดตรงไหน นะครับ ก็ ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย ผมให้สิทธิ์ถามผมได้เลย อย่าง ขออนุญาตน้องลี่เนาะ ขออนุญาตนะครับน้องลี่ครับ ลี่ถามมาครับ คุณลี่ ถามมาว่าตัวเนี้ย ทำยังไง ควรใส่สีอะไรดีประมาณเนี้ยครับ ก็เขาจะให้ ขีดเส้นใต้ด้วย ก็ผมก็ ตอบไปทาง ข้อความนี่แหละ แต่ว่าใช้มือถือในการตอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จับให้มันเอียงขึ้น แล้วก็กดวิธีการบอกวิธีการน้องเข้าไป ช่วยกันได้ก็ช่วยครับ ผมยินดีเสมอ ยินดีในการช่วยเหลือสมาชิกทุกท่าน แล้วก็ ท่านที่มีปัญหาว่า ไฟล์ป้ายรายปีคืออะไรนะครับ ไฟล์ป้ายรายปีคือ การจัดส่งไฟล์ ที่เป็นไฟล์สำเร็จรูป ในการทำป้าย นะครับ ให้แก่สมาชิกในราคา 4,000 บาทต่อปี นะครับผม ถ้าท่านใด สนใจก็ ติดต่อผมมาได้นะครับ ทาง Facebook ไฟล์ป้ายรายปีค้นหาคำนี้ได้เลยเนาะจริงๆมันจะเป็น ชื่อภาษาอังกฤษด้วยแหละขี้เกียจบอก คือมันสะกดยากพอสมควร Sci-Fi ครับ Sci-Fi แล้วก็เติม S ด้วย ก็ ผม แถมฟรีนะครับ แถมฟรีตัว เนื้อหา ไฟล์ ขนาด 4.66 กิกะไบต์ตรงนี้นะครับ อัปโหลดให้ท่านทุกวัน มีไฟล์ให้ท่านทุกวัน ขอได้ตามเทศกาลนะครับ สมมุติ หลายๆท่านก็ขอมา ผมก็ จัดให้ไปก็จะมี วันมาฆบูชาตะกี้ก็จัดไปแล้ว ตอนปีใหม่วันเด็กอะไรประมาณนี้ก็ให้ไปแล้ว เพราะว่าผมเปิดตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณ 40 กว่าท่าน ที่แถมนะครับ ที่แถมก็มีไฟล์เศรษฐกิจพอเพียง ตัวนี้ ขนาด 641.24 กิกะไบต์ ซิปแล้วนะครับ แตกซิปออกมาอาจจะได้เป็น 600 กว่าเมกะไบต์ แตกซิปมาอาจจะเป็น กิกะไบต์ อะไรประมาณนั้น ผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ จะส่งให้ท่านทุกวันนะครับ ถ้า <coughs> อยากได้ตัวไหนก็ขอมาได้ บอกกันได้นะครับ ถ้ามันเป็นไฟล์ที่สมาชิกทุกท่านสามารถใช้งานได้โดยรวมเช่นอาเซียนนะครับ 10 ประเทศ ตัวนี้ก็ 500 กว่าเมกะไบต์นะครับ ดูที่มุมล่างซ้ายที่เมาส์ผมล่างเนี่ยนะ ก็จะมีอาเซียนตัวอื่นอย่างโฟลเดอร์นี้ก็จะเป็นเวกเตอร์ครับ เป็นเวกเตอร์ทั้งหมด ถ้าสัญลักษณ์ประมาณนี้ เส้นโค้งๆประมาณนี้ก็เป็นเวกเตอร์ พร้อมใช้งานได้ในทุกโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์ roll up อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เป็น PR ของผมนี่แหละ โอเค แล้วก็ในส่วนแต่ละเดือนนะครับ แต่ละเดือน ผมจะให้ดูเลยนะ อย่าง เดือนกุมภาพันธ์ ตัวนี้ผมก็จะส่งให้ทุกท่านจัดส่งให้แล้วนะครับ ที่เป็นสมาชิกทุกท่านส่งให้ล่าสุดคือวันที่ 25 นะครับ มาดูที่อีเมลได้เลยครับ อีเมล วันที่ล่าสุด ก็คือวันนี้ตอน 11:14 น.นะครับ อย่างเมื่อวาน สมาชิกที่สมัครใหม่ผมก็จะย้อนหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะให้ตัวแถมไปด้วย ติดต่อได้นะครับที่ 094-642-5299 หรือเข้าไปที่ไฟล์ป้ายรายปีนะครับ ไฟล์ป้ายรายปีได้เลย โอเคครับผม ขอฝาก งานด่วน ขอฝากไอตัว เลือกตัวช่วยในการ ที่ช่วยให้ท่านทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ฝากไว้ให้กับทุกท่านพิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับผมฝากร้านป้ายพี่น้องร้านป้ายทุกท่านด้วยนะครับ งานก็จะประมาณนี้แหละครับ เข้าไปดูได้ที่ไฟล์ป้ายรายปีครับผม ขอบพระคุณครับ